สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ในซ่องบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงเนาะครับ มื้อนี้บ่าวต้นก็เอานกเขามาต่อเนาะครับเนาะ มื้อนี้เปิดตัวนกต่อตัวใหม่ครับมื้อนี้ เป็น ชื่อว่า เจ้า ธิดาดินเนาะครับพี่น้อง นกตัวนี้ครับเป็นนกสองกุกนะครับ เจ้าธิดาดินเนาะครับเนาะใส่ชื่อเพิ่นไว้เจ้าธิดาดินครับ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิจัดเฉลยให้บ่เด้อครับพี่น้องเพราะว่าส่องกล้องเบิ่งไกลๆเห็นยัง นกถึกนี่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับผมใส่อยู่ต้นนี้ครับนี่ นี่ครับมืดได้จักหน่อยเด้อครับ แต่บ่รู้ว่าสิถึกบ่เด้อครับ เพราะว่าส่องกล้องห้องทางไกลเบิ่งเมื่อกี้นี่ เป็นสีขาวๆยังมีนกถึกนี่นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากับอาจารย์ใหญ่ครับ พอเสริมเนาะครับเนาะคณะกับตาเสริมครับ เพิ่นก็เอานกมาคือกันครับ เพิ่นเอาเจ้าพุทโธตัวนั้นเนาะครับลงมา ไก่เติบครับพี่น้องครับตัวสิย่างฮอดดอก <laughs> มื้อนี้มาสี่ต่อบ่นะครับพี่น้องห้าต่อครับมื้อนี้ ไอ้ทีมงานก็ขึ้นเมื่อแล้วเด้อครับว่าหันก็ได้ ไอ้ทีมงานเพิ่นก็ขึ้นไปแล้ว ผมอยู่ค่ำครับพี่น้องครับมื้อนี้ จักเหยียบบ่เหยียบบ่ครับพี่น้องครับบ่าวต้นก็บ่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดเด้อครับ เพราะว่าเบิ่งอยู่ไกลเห็นยังมียังขาวๆ ติดอยู่พะเนียดล่ะครับพี่น้อง บ่าวต้นเอาพะเนียดค้อนบนมาเด้อครับมื้อนี้ บ่าวต้นก็หายหน้าหายตาไปพักนึงครับพี่น้องครับบางนึงนี่ก็ได้ บ่ค่อยมีเวลาเอานกออกมาต่อนะครับ บ่าวต้นก็เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับ พี่น้องก็สิถามว่าบ่าวต้นไปไสคือบ่ค่อย อัปโหลดคลิปบ่ค่อยรีวิวพะเนียดเนาะครับ บ่าวต้นก็ยากงานนะครับเนาะบัดนี้บ่าวต้นก็ มาเฮ็ดพะเนียดถาวรแล้วเด้อครับพี่น้องครับบัดนี้ บ่ได้สนใจได้ก็โทรเข้ามาสั่งกับบ่าวต้นเด้อครับพี่น้อง โอ้พี่น้องครับนกตูมครับ ครับนกตูมครับ บินไปนะครับเออนะครับนะครับนกตูม บ่ได้สนใจพะเนียดก็โทรมาสั่งบ่าวต้นก็ได้เด้อครับ คิวบ่าวบ่าวต้นที่บ่ค่อยยาวนะครับพี่น้องครับ สามเดือนมีอยู่ สามเดือนมีอยู่ สี่ห้าคิวเนี่ยครับพี่น้องครับสามเดือน บางเดือนก็บ่มีเลยครับ พี่น้องก็สนใจในก็โทรเข้ามาหาบ่าวต้นก็ได้เด้อครับ ช่วยกัน อุดหนุนเฮ็ดคลิปได้ค่าเติมน้ำมันน้ำมันลงมาต่อนกให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เรื่องขายพะเนียดนำล่ะครับพี่น้องครับ แต่บ่รู้ว่าสิถืกนกบ่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้คันบ่ถืกนกอะ ที่ว่ากินเหี่ยวมาบ้านเนาะครับเนาะมาเปิดโต นกต่อซื่อครับพี่น้องครับคันบ่ถือก็ได้ครับ หรือสิถืกอยู่บ่ บ่รู้เด้ครับ ให้มาถือก็คือว่ากินแห้วเมื่อบ้านนะครับพี่น้องครับ จะถือว่าถือแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไม่ได้อัพโหลดคลิปลายมือแล้วครับพี่น้อง สถานการณ์เป็นยังไงครับพี่น้องครับ นี่จะนกต่อครับพี่น้องครับ เจ้าธิดาดินเนาะครับพี่น้องซื้อเพิ่น ใส่ซื้อเพิ่นไว้ครับ ธิดาดิน หุ่นครับดินหุ่นครับ ถือว่าบุครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันครับ เป็นในน้อธิดาดิน ถือว่าล่ะ เบิ่งก็ยังค้อนผันเนียดลั่นนะพี่น้อง โอ้ หมดถือครับพี่น้องครับเหี่ยวครับพี่น้องครับ กินเหี่ยวเมื่อบ้านครับ ครับใส่ไว้นี่นะครับเจ้าธิดาดินครับ นกต่อตัวไม้เนาะ เดี๋ยวเจ้าเพิ่นเอาเพิ่นเมื่อบ้านแล้วครับพี่น้องครับค้ำแล้ว นะครับบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าครับพี่น้อง เขาก็เริ่มเคี้ยวแล้วครับ นี่แหละครับนี่ กินเหี่ยวเมื่อบ้านนะครับวันนี้ <laughs> ไปโทรหาอาจารย์ใหญ่เพิ่นเนาะครับว่าเพิ่นมานบ่วันนี้ยินนกเพิ่นคู่อยู่หลายเติบ นะครับพี่น้องครับหลายยกอยู่จะว่าเพิ่นมานบ่เนาะครับ เดี๋ยวว่าต้นขออนุญาตเอานกลงกันนะครับจะเข้าครับ เราติดรอสักครู่นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมตั้งกล้องโทรศัพท์กัน นกกระไลได้พี่น้องครับอยู่นี่เดี๋ยวนี้ก็ได้ครับ มาตามนกตัวหนึ่ง ขันดีดีครับพี่น้องครับเสียงใสพร้อมเสียงเรียกเสียงคู่นี่สุดยอดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวใจเบิ้ง สมนา สมตาของเจ้า ธิดาดินเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ผมจะว่าต้นใจเบิ้ง สมหน้าสมตาของเจ้าธิดาดินเนาะครับ ว่าลายงามบ่เป็นยังไง นี่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับเจ้าธิดาดินครับ นก เปิดเพิ่นเปิดตัวเพิ่นเนาะครับเนาะ นกเอามานำตาเสริมนะครับเนาะนี่นะครับ ได้ดินไหมล่ะ นี่ครับ นี่ครับไล่เพิ่นครับพี่น้องนี่ ครับ ที่ว่าใช้ได้ครับพี่น้องครับวงในหรือว่าดีครับพี่น้องนกเขาความสามที่เทื่อผลแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ บ่าวต้นก็เป็นคนจังซี่ครับพี่น้องครับ ผู้เป็นบ่าวบ้านๆเนาะครับพี่น้อง เป็นผู้บ่าวไทยบ้านธรรมดาเลยครับ บ่ยุ่งกับพวกยาเสพติดเนาะครับพี่น้อง เป็นคนสบายสบายง่ายๆครับบอกกันง่ายๆครับพี่น้อง ตกลงน้ำใช่ละ โอ้ย อื่นพอดาพี่น้องครับจังสิออกมาอีกครับ เฮ็ดเฮ็ดพะเนียดช่วงเช้าหาบ่ายสามเนาะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ มาตัวนกเขาใหญ่บ้านดุงก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวต้นนำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ